บักซั่ว บักห่ากินหัวมึงเอ้ย จะแม่นมันซั่ว ซุมเจ้า ซุมเจ้าอย่าเอาผัวเด็ดขาด เกิดชาติใดชาติใด ข่อยพอแล้ว นี่สำหรับชาตินี้ข่อยพออีหลี ข่อยหลาบอีหลี แต่ว่าลูกข่อย ข่อยสิเอาเมือ ข่อยบ่ให้อยู่แล้ว อยู่นำจักหน่อยมันตีลูกข่อยตายเฮ็ดแนวใด ข่อยบ่ให้อยู่ดอก จั่งใดก็ดี ลูกข่อย
ท่าน หนังอะไรที่ดูแล้วเข้าใจง่ายมากที่สุด แบบไม่ต้องเปิดเสียงก็เข้าใจอะ
หนังโป๊
หนังโป๊ อ๋อ หนังโป๊นี่ดูง่าย เข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
ดูบ่อยเหรอ
ดูบ่อย
ดูเพื่อ
ดูเพื่ออะไร
เปล่า ดูทำไมอะ
ดู
ดูเฉย
ดูเฉย
แข็งไหม
แข็ง
โอ้โห ชอบ ยิ้มเลย
แล้ว
ชาติหน้าอยากเกิดเป็นเห้งเจียต้องทำยังไงครับ อยากเหาะได้ ช่วยเหลือคน ปัญญาอ่อน อีพวกนี้ดูหนังเยอะ
คนอื่นเขาทำงานออกรถออกเรือ ส่วนกูก็จะออกเหมือนกัน <laughs> ออกจากงานไอ้เหี้ย <laughs> แม่งเกิดแต่กับกูเหี้ย <laughs> อย่าไปเครียด
ฝันอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ
สุดยอด ปรบมือให้หน่อย ดี ต้องฝันใหญ่ ถ้ามีเงิน 100 บาท หนูจะไปทำธุรกิจอะไร
น่าจะลงทุนกับลอตเตอรี่ก่อน
สุดยอด ปรบมือให้หน่อย เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดมาก 12 ล้าน 6 ล้าน ขอบคุณครับ นี่
มาคุยทับกัน มีรถคันละล้าน 2 ล้าน ซุมหมู่ข่อยอะนะ เส้นเหล้ากินทีละ 4-5 ล้าน พวกข่อยยังบ่คุยเลย โอ้ย
เขาเป็นลูกครึ่งอะดิ
เป็นลูกครึ่งค่ะ
พ่อ คุณพ่อเป็นอะไร
คุณพ่อเป็น
ฝรั่งเหรอปะ
คุณพ่อเป็นฝรั่ง
แล้วคุณแม่
คุณแม่เป็นลองกอง
รายการเนี้ยชอบคนตลก
คนนี้เป็นคน
ฮัลโหล อยู่ไหนจ๊ะ
อันอยู่อู่ครับ มีหยังบ่ครับ
อ๋อ เป็นเจ้าของอู่เหรอจ๊ะ
ครับ เป็นเจ้าของอู่แล้วครับ
โอ้ ไม่ทราบว่าอู่ใหญ่ไหมจ๊ะน่ะ
ก็พอประมาณนะครับ พอโตอยู่
เอ เป็นอู่ซ่อมรถหรือว่าอู่แมคโครจ๊ะ
อ๋อ บ่แม่นอู่ซ่อมครับ อู่นอนนี่แหม อู่นอนนี่แหม อู่นอนนะ
อะไรนะ อู่นอน บักขี้คุยเอ้ย
อิหยังวะ เว้าผิดหม่องใดวะ ก็อู่แหม คันเว้าเรื่องคนดวงดี ไปขี่อยู่ป่าก็พ้อเห็ด
Wow.
คันเว้าเรื่องคนบ่ดี ซื้อหวยทั้งปีก็บ่ถูก แม่นบ่หมู่เจ้าว่า
อาจารย์ครับผมเจอผี เอาแล้วมึงไปส่องกระจกทำไมก็ไม่ต้องไปส่องกระจกสิถ้าส่องกระจกมึงก็ต้องเจอสิก็เป็นเรื่องปกติมึงอย่าไปส่องกระจกสิมึงจะได้ไม่ต้องเจอผี